สวัสดีครับแม่ย่าพารวยฮานอยปกติ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เมื่อวานนี้เข้าทั้งล่างทั้งบน ออก ศูนย์สี่เจ็ด เลขวิ่งก็เจ็ดสี่ เจ็ดกับสี่ สองโต ไปซื้อกะหมานกัน อ่ะ มาเบิ่งครับแม่ย่าได้หยังเนาะมานี่
วันนี้
ครับ ฮานอยปกติวันพุธ ยี่สิบเจ็ด เลขวิ่งออกมาแล้วครับ เลขแปด วันที่แปดครับ สามเหรอ
วิ่งไปกับสามแง่ท่านได้จุดเนาะคิดว่ามันแล้วแล้วหาคนเด้อห้าศูนย์เก้าแปดแปดใส่เจ็ดแปดเนาะใส่
ยังก็
เจ็ดแปดเห็นอยู่บ่
บ่มี
เอ้า
บ่ได้เขียน
นี่ตัวมันคือบ่เขียนใส่
อืม เต็มเต็มเลย เจ็ดสองเขียนอยู่บ่บ่เขียนอีก
ลืมเลย
อ๋อ
ลืมเก้าเจ็ดอยู่ไหน
ก็เจ็ดอยู่หม้องเขียนเมื่อกี้อ่ะ
ใส่วันนี้
อ่ามีหยังอีกเนาะ
อื
เนาะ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 
ม เก้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาสี่หกตัวบ่
หกหรือว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกตัว
เอาเจ็ดตัวดีกว่า
อ่ะ
เอาเจ็ดตัว
โศกมันมันสี่เป่าเรียบร้อยครับ มีเจ็ดตัวเด้อ มีเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าสี่สี่แปด
พันแปดกับสาม
สามแปดศูนย์เก้า
วิ่งแปดกับสามค่ะ
หนึ่งเก้าวิ่งแปดกับสามครับ ข้างบนมีสามแปดอยู่เด้ออ่าโศกโศกมันมันโศกโศกมันมันคือเก่าครับฮานอยปกติวันพุธยี่สิบเจ็ดครับ กับแม่ย่าพารวย สวัสดีครับ
หกตัววันนี้ให้